วัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งกับช่อง Easy Teach Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับขนาดตารางคอลัมน์หรือแถวใน Excel นะครับ โดยให้มีขนาดเท่ากันนะครับผม เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลจำนวนมาก มีแถวจำนวนมาก มีคอลัมน์จำนวนมาก แต่ว่าเราต้องการปรับคอลัมน์ให้มันพอดีกับตัวอักษร อย่างเช่นตัวนี้เนาะเราผมอยากปรับ เอ่อให้มันพอดีแบบนี้ ปรับให้มันพอดีแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันสวยงามหรือไม่กินพื้นที่มากเกินไป แต่ถ้าคอลัมน์เรามีเป็นร้อยมีเป็นสองร้อยถ้าให้เรามานั่งปรับแบบนี้เสียเวลาและใช้เวลานานแน่นอนนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆ คือวิธีการปรับคอลัมน์หรือปรับแถวให้มีขนาดเท่ากันนะครับผม เบื้องต้นง่ายๆนะครับผมต้องการปรับคอลัมน์ให้มีขนาดเท่ากัน ผมก็จะเลือกแบบนี้นะครับ ผมก็เลือกคอลัมน์ทั้งหมด แล้วก็คลิกขวา ก็จะมีคำว่าความกว้างของคอลัมน์นะครับผม ผมจะใส่ ยี่สิบ นะครับ ตกลง อันนี้ใหญ่ไปนะครับ เอาไหมเอาสักสิบโอเค เนี่ยประมาณนี้นะครับ แถวก็เหมือนกันนะครับ แถวก็เหมือนกัน ก็คลิกขวานะครับ คุมทั้งหมดเลย คลิกขวา ความสูงของแถวนะครับ สิบ เนี่ย มันก็จะถูกบีบเข้ามา เอา สิบห้า น่าจะพอดี เอ้ย เอาเล็กเกินไป สิบห้า เนี่ย ขนาดของแถวก็จะปรับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผม เราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ มีเท่านี้ครับ วิธีการปรับขนาดของตาราง ไม่ว่าจะเป็นคอลัมน์ ไม่ว่าจะเป็นแถว ให้มีขนาดเท่ากัน พร้อมกันทั้งหมดนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ